ไป
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Intel Diary นะครับ
ลูกกระเบื้องมี
วันนี้นะครับพ่อกับแม่โอมแล้วก็แม่แก๊ปนะครับ
ก็ได้เข้าใจทุกลูกนิมิต
พาน้องอินเทลมาปิดทองฝังลูกนิมิตที่
พระประธานยกลูกนิมิต
วัด
ทั้งเก้าลูก
โค้งอะไรนะ
เลูกนิมิต
ขอ
วัดโค้งตะคร้อนะครับอำเภอด่านขุนทด
ทั้งเก้าลูก ก็จะ
นะจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนภาพจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ voice over แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้างในเสียงดังมากนะครับ
จะได้มา
ตีกันแบบมั่วตัวไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในงานนะครับผมไปเจอกัน
เรา
เออถ่ายรูปถ่ายรูปอินเทลถ่ายรูป
เพื่อที่ โลกจำลอง ช่วยกันได้ ดูแล้ว ตายได้ องค์ทำได้ทำความสุข จากหนึ่งกระเบื้อง จารึกชื่อ เอากำลังศรัทธาบาทนี้มีปัญญาที่เกี่ยวลุกก้าวหน้า เรามาซื้อกระเบื้องไม่ต้องไปเสียเรื่องโน้นเรื่องนี้ อาศัย
เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของ Intel Diary ในวันนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะ วันนี้พ่อโอมแม่แก๊ปน้อง Intel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับบ๊ายบายน้อง Intel บ๊ายบายก่อน Intel บ๊ายบายยังไง